ฮะสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งก็ผมโอ๊กในเกม Red Alert 3 Uprising ในคลิปที่ 35 นะครับ อย่าตกใจ ผมรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ อย่าตกใจ unit ที่ผมจะมาปลดล็อกในครั้งนี้นะครับผม ไม่รู้นึกอะไรอยากฮึดขึ้นมาว่ะ ผมจะมาปลดล็อก Giga-Fortress ไม่ต้องตกใจ ผมรู้ว่าพวกคุณตกใจว่าทำไมแบบอยู่ๆ กระโดดมาเล่นของใหญ่สุดของ Empire เลย นะตรงนี้ก็ เหมือนครั้งไหนวะที่ผมเคยบอกว่าผมต้องไปปลดล็อก Rocket Angel นางินาตะหรือ Battleship อะไรเงี้ย ไม่รู้สิผมอยากลองดู นะครับโดยที่ unit ก็เดิมๆไม่ค่อยมีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมให้เวลา16นาทีดูซิว่าผมจะจัดการมันได้ไหม16นาทีนะผมอยากลองดูโอเคนะ บอกแล้วไม่ต้องตกใจ ผมเองก็แบบยังไม่เชื่อตัวเองเหมือนกันว่าผมจะต้องมาเล่นด่านนี้เร็วขนาดนี้ เพราะนี่ก็ถือว่าเป็น challenge สุดท้ายแล้วน่าจะใช่นะ ไม่ใช่ challenge สุดท้าย challenge หลักสุดท้าย challenge หลักอันสุดท้าย นะ มาโอเค Takara เราเจอกันตัวต่อตัว1ต่อ1มาเลย
Building.
Last time we met, I was too easy on you. This time, I've brought the Giga-Fortress with me. What? You don't know what that is? This might be fun.
ใช่มันต้องสนุกแน่ๆเลย มันต้องสนุกแน่ๆเล่นด่านเนี้ย เล่นด่านนี้เร็วขนาดนี้
Enemy units detected.
คือจริงๆแล้วอ่ะ
Construction complete. New construction options. Construction complete. Building.
เยอะขนาดนี้เชียวเหรอ
Construction complete.
เดี๋ยวค่อยดู
New construction options.
เดี๋ยวค่อยดู โอ้โห กะไม่ให้ผ่านเลยใช่ไหมเนี่ย แล้วตรงนี้คือ เป็นทัพ หน่วยลาดตระเวนใช่ไหม <laughs> กะไม่ให้เราเข้าบ้านเลยสิเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆว่ะ
Construction complete. New construction options.
จริงๆวิธี หรือแผนอะไรเงี้ยผม ก็
Advanced rocket pods upgrade authorized.
พอมีอยู่ในหัวบ้างนะ ไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆจะมาเล่นเลยแต่ผมก็อยากลองดูว่าแผนนี้จะได้ผลไหม เพราะว่า ผมต้องเล่นกับจุดอ่อนของ Giga-Fortress ที่มี ที่พอจะนึกออก จุดอ่อนของมัน นะ ก็ผมยังไม่พูดตอนนี้แล้วกันรอเล่นไปก่อนก็ มันจะเป็นจุดอ่อนจริงหรือเปล่าจะได้ผลจริงไหม
Upgrade complete. New construction options.
อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
Construction complete. Building.
ก็
Insufficient funds.
คงพอจะเดาได้แล้วเนาะที่ผมซื้อ mainframe เร็วขนาดเนี้ย <laughs> เอาล่ะช่วงนี้ก็เก็บตังค์ไปอย่างเดียว ผมจะยังไม่ทำอะไร ยังไม่ได้ซื้ออะไรมาก อย่างมากก็เทงกูสักตัวสองตัว
Building.
ติดเอาไว้ มันต้องมีบ้างแหละในช่วงที่ผมต้องใช้อ่ะ มันต้องมีบ้างแหละ อย่างน้อยก็เทงกูนี่ก็เอาไว้สอยได้นะ สอยเนี่ยตัวเนี้ยถ้าเกิดมาเยอะๆแล้วแบบ เน้นลุมอ่ะ
Building.
น่าจะเกิดผล น่าจะโออยู่อ่ะ
Enemy base detected.
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
Construction complete.
ตัวนี้ก็โอเค เพิ่งได้2ตัวเองเหรอวะ2ตัวมันไม่พอกินหรอกต้องอย่างน้อยสัก6หรือ7ขึ้นไปอ่ะ ถึงจะเอา Giga-Fortress 1หัว อยู่หมัด ไอตัวนี้ไม่ต้องยุ่งเลยอยู่ในน้ำเนี่ยแม่งเล่นยากต้องเล่นตัวที่มันอยู่เนี่ยลอยอยู่บนอากาศเนี่ย ไฟฟ้าก็แบบอาจ จะหลอมแหลมหน่อยนะก็ต้องยอมอ่ะ ไม่อยากเสียคอสมาก
Upgrade complete. New construction options.
เนี่ยถ้าเกิดผมมาซื้อโรงไฟฟ้านะป่านนี้ยูริโกะผมก็ยังไม่ได้ซื้อหรอกเนี่ย ตังค์ไม่มี ตอนนี้ศัตรูยังถือว่าเงียบๆอยู่นะเพราะว่า Takara มันก็ สร้างพร้อมเราเหมือนกัน เพียงแต่ว่า Takara จะเน้นทางน้ำเท่านั้นเองแต่เราไม่เน้นทางนั้นไง เพราะ unit ทางน้ำ นางินาตะผมยังไม่มีด้วยซ้ำ บ้าบิ่นมาก
Building.
Are you my friend?
อ่ะค่อยๆ
My mind is made up.
อดออม สะสม โอ้เนี่ยมาเรื่อยๆเลยเนาะ สุดยอดหน่วยลาดตระเวน
They underestimate my power.
อ่ะเอาออกมาอีก
Building.
ต้องสัก6-7ตัวเดี๋ยวค่อยลุย อะไรมาวะเมื่อกี้ผมเห็นน่ะ ผมเห็นอะไรมาว่าสีส้มๆอ่ะ อ๋อแค่แมงปอใช่ไหมโอเคเทงกุ กวาดได้สบายอยู่แล้วเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า
Nothing at all.
จิบหายแล้ว
I warned you.
Insufficient.
หายแล้วอุ้ย
Does it matter?
Our base is under attack.
มันหลอกกันนี่ หว่าผมนึกว่าแมงปอมา
They'll fear me yet.
โอ้ย โอ้แม่งเอาซีวิงมาก่อน เลยเว้ยเฮ้ย
Who needs friends?
โอ้ยูริโกะผมไอ้นี่ไปเยอะเลยว่ะ
Building.
เลือดลดไปเยอะเหมือนกันเนาะโอ้สึนามิด้วย
They underestimate my power.
เอาแต่ไม่ เป็นไร ยูริโกะสู้ได้แล้ว ลอยขึ้นมาเทงกุช่วยยิงอีก
Where is everybody?
อยู่เฉยๆก่อน มันไม่มีอะไรซ่อมตัวเองได้ด้วยเลยวะ ไม่มีโรงพยาบาลเหรอไม่มีเลยเนาะ งานหนักแล้วทีนี้ โอเคบิน เนี่ย Rocket Angel ผมก็ยังไม่ได้ปลดนะเนี่ย อยู่ๆโดดข้ามมาเล่นด่านนี้เฉยเลย สึนามิไม่มีแล้วใช่ไหม มาคันเดียวเหรอ
They don't know what it's like.
มาง่ายดี เนาะเดี๋ยว บินไปก่อนค่อย ต้องมา
My name is Yuriko.
ให้มันมาไล่เลี่ยกันหน่อย
Now look at me.
รอด้วย
I'm not some freak.
รอเขาด้วยตัวเอง
Enemy base detected.
นั่นไงแม่งอัปเกรดเสร็จแล้วเนี่ย ไป
They don't know what it's like.
ไป ไปเลยไป ลงไป
Upgrade complete.
ลงไปสู้กับพวกมันลงไป
New construction options. Building.
นั่นไงหัวทิ่มแล้วหัวทิ่มแล้ว
Now look at me.
หัวทิ่มแล้ว หัวทิ่มลวงลวงตุ๊บเรียบร้อย
Who needs friends?
ไปแล้วหนึ่งหัว
My mind is made up.
เดี๋ยวนะไอ้ หน่วยลาดตระเวนมันหลุดไปละเดี๋ยวมันจะโผล่มาใหม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอจังหวะก่อนอย่ารีบอย่ารีบ เอาเวลายังพอมี ทำสงครามบางทีก็ต้องใจเย็นไอ้พวกนี้ข้ามมาก่อนเลยก็ได้มั้งเนี่ย
They underestimate my power.
มันจะมายังวะ ไปก่อนเลยทันปะวะ
Enemy base detected.
เอาว่าข้ามมาได้หนึ่งทัพแล้ว
Insufficient funds.
ข้ามมาได้ทัพแล้วลงฟลึบ
A unit is under attack.
ลงฟลึบ
Who needs friends?
ยูริโกะรีบๆมาเลยเธอน่ะ
My name is Yuriko.
รีบๆข้ามมา
They underestimate my power.
อยู่ไหนวะเร็วๆหน่อยไม่มาแล้วเนี่ย เร็วๆ
Where is everybody?
ปึ๊บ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 บึ้มโอ เค
Anywhere but here. I'm not some freak.
รีบขึ้นบกไปซะ รีบขึ้นบกไปเลย ไปไหนก็ไป เลย
Now look at me.
จะไปก็รีบไป จะไปก็รีบไป ขึ้นมา
My name is Yuriko.
โอ้ยยูริโกะตูจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ย ลอย ต้องลอยขึ้นมาลอยขึ้นมา อย่าควักดาบอย่าชักดาบนะเว้ย ชักดาบปุ๊บผมตายเลยเนี่ย รีบถอย ก่อน
A unit is under attack.
See what you've done?
We've lost Yuriko.
นั่นไง แม่งเอาจนได้ เอาจนได้ ยูริโกะผมเลือดน้อยอยู่แล้วด้วยไง เฮ้ยไม่ให้เว้ย เราไม่ให้ เราไม่ให้เข้าแล้วไม่ให้เอาไม่ให้เอาแล้วไม่ให้เอา เสียใจด้วยนะ โอ้แล้วยูริโกะผมจะไปยังไงวะเนี่ย ไปทางเดิมแหละจริงๆ ทางเดิมง่ายสุดแล้วเดี๋ยวขอไปตอดก่อนนะ มาเลยมา ศัตรูโอ้ไม่ได้ว่ะ มันมีป้อมอ่ะมีป้อมก็อ้อมสิวะยากตรงไหน
Insufficient funds.
They underestimate my power.
ปะ เส้นทางเดิมของเรา
Made up.
มีป้อมไหมตรงนี้เอาไม่มีด้วยไม่มีด้วยเสร็จสิจ้าอย่างนี้
A unit is under attack.
เสร็จพี่สิน้องอย่างนี้ อ่ะลุย ต่อรถแรกก่อนหลอกให้มันขายเหมือนเดิม กลับมาสู่แผนเดิมของเรา
Sleeper ambush ready.
ฟลึบโอเค
Select location.
หน่วยลอบสังหารโผล่ขึ้นมาแล้ว เนี่ยดักรอหน้าฐานใหญ่เลยแหละ มันสร้างอะไรออกมาก็ยิงมันซะ ไป
Now look at me.
รีบข้ามไป
I'm not some freak.
อ้อมหน่อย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  นี่แหละบอกแล้วต้องรอให้แม่งขาย
Is under attack.
ยิงปืด ปืด แจมแมวครับแจมแมวเนี่ยรอตรงนี้แหละ รอตรงนี้ แหละไม่ต้องไปไหน
My name is Yuriko.
รอตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปไหนเลย อย่าเพ่นพ่านก็พอ
Who needs friends? I'm above them.
โอเคตรงนี้คืออะไรวะ โอ้โอ เจอไม่คาดฝัน แล้วไง
My name is Yuriko.
ระเบิดไอ้นี่ทิ้งก่อน ตัวซ่อมฐานน้ำเอง
Does it matter?
แน่จริงยิงมาดิ ขอแม่นๆนะยิงมาตรงนี้เลยนะ ขอแม่นๆขอแม่นๆหมายยังวะ
They don't know what it's like.
ผมเห็นมันขึ้นแล้วนี่มันไปไหนแล้ว วะ
They'll all pay.
มันขึ้นมาแล้วอ่ะ ไปไหนวะ หรือมันไม่มาหรือยังไง
They underestimate my power.
เอาไม่ มาไม่มาก็ไม่มานะแล้วแต่นะแล้วแต่
I'm above them.
แล้วแต่นะ
They don't know what it's like.
เดี๋ยวนะ ขอ
My mind is made up.
ดับปะวะไม่น่าดับนะเอาดับด้วย ดับด้วยไฟดับด้วย
They will suffer. My mind is made up.
โอ้ย มาจากไหนวะ
Why do they always want to hurt me?
ตกใจหมดเลย ขึ้นฮึบโอ้โหแม่งเกือบไม่ทัน
Now look at me.
เมื่อกี้อะไรวะ โอ้เมื่อกี้โคตรตกใจอ่ะ
They don't know what it's like.
อยู่ๆแม่งก็ยิงมา โอ้เอายิงมาดิ
Don't come near me.
เอายิงมา ปืดไหมปืดปืดหลบ
I'm above them.
ยิงมาเอาล่วงละล่วงละ
Does it matter?
นั่นไงล่วงใส่กันเองละ
That's enough.
โคตรแม่นเลย
My mind is made up.
พังไหม ปึ้มเรียบร้อยเอาละได้พยาบาลซ่อมตัวเองแล้วด้วย
I'm above them.
มา รอตรงนี้แหละเผื่อมีซีวิง เฝ้าให้หน่อย
They underestimate my power.
เผื่อมีซีวิง ถ้ามีซีวิงแล้วมายูริโกะมาเดี่ยวๆมันสู้ไม่ไหวหรอก เรียบร้อย
I lost again. Fine. Take the Giga-Fortress. It didn't help me.
โอ้เราได้ของใหญ่ที่สุดของใหญ่ที่สุดของ Empire มาอยู่ในมือเราแล้วเรียบร้อยเนาะโอ้โหแต่เสียยูริโกะไปตัวหนึ่งอ่ะไม่เป็นไรเนาะเวลาล่ะโอ้9 นาทีก็เกินครึ่งมานิดนึงนะครับผมโอเคเนาะ ยังไม่น่าเชื่อ อยู่ๆก็กระโดดข้ามมาของใหญ่เลยก็เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ คือเนี่ยผมบอกแล้วผมเปลี่ยนใจได้ทุกเมื่อ บอกว่าจะเก็บไว้เล่นหลังๆไม่ <laughs> ทุกทีเลยโอเคเนาะปลดล็อก Giga-Fortress
Very impressive. I have to be honest with you. None of us expected you to actually make it this far. Many of our shareholders assumed the worst after our last CEO's untimely demise. We humbly ask that you consider the generous offer we've prepared. I'll be visiting you this evening to review the terms in private. Until then, imagine the possibilities. Imagine what we can accomplish in the future.
เดียวนะ เจ๊โผล่มาไงวะ เป็นคนที่มันจะโผล่มาตอนแรกสุดตอนก่อนจะเริ่มเล่น challenge อ่ะ อ้าวอยู่ๆได้1ดาวเฉยเลย ก็คือเคลียร์ challenge หลักครบหมดแล้ว ต้องมี new challenge unlock ด้วย ถ้าให้เดานะ ตรงนั้น นะตรงนั้น ถ้าให้ผมเดานะ ชัวร์มีอยู่อย่างเดียว ด่านสุดท้ายของเราในโหมด Challenge น่าจะเป็น Future Tank X1 แล้วล่ะ ชัดเจน แล้วทำไมเวลามันแปลกๆวะ 22.17 มันเหลือ 17 วิ อันนี้ไว้ทำไมวะ โอ้โห นี่ถือว่า เป็นด่านที่ยากที่สุด สมแล้วกับเป็นด่านสุดท้ายนะครับผม อ่ะ ด่านนี้ถ้าเป็นไปได้ผมจะเก็บไว้เล่นเป็นด่านสุดท้าย Future Tank X1 ผมจะเก็บไว้เป็นด่านสุดท้ายนะครับผม โอเคเนาะ ผมก็ต้องเล่นเป็นพันธมิตร โอเคป่ะ โห แล้วผมจะรับมือยังไงวะเนี่ย จะเอาอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาสืบกันต่อนะครับผม โอเค ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าในคลิปที่ 36 ตามเก็บของเก่าอย่างเดียวละ เพราะ challenge หลักผมเคลียร์หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเคลียร์อะไรก่อน อะไรก่อนอะไรหลังก็รอลุ้นกันต่อไป โอเคเนาะ โอเคสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย